มาค่ะกับคันนี้เลยนะคะ Toyota Altis New หนึ่งจุดหก จี นะคะพี่ราคาอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ เริ่มต้นผ่อนที่ หกพันเก้าร้อย บาทค่ะ ขึ้นอยู่กับเครดิตของพี่ๆเลยนะคะ เดี๋ยวหนูจะพาพี่ๆนะไปดูรายละเอียดตัวรถไปพร้อมกันเลยทั้งภายนอกและภายในนะคะ ให้พี่ๆไปดูคลิปเต็มกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่ๆวันนี้มาพบกับหนูอีกแล้วนะคะ สายป่านเพชรยนต์ค่ะ วันนี้หนูมีรถคันนี้นะ มานำเสนอพี่ๆนะคะ ก็คือรุ่น Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุดหก จี นะคะพี่ๆสภาพสวยๆแบบนี้เลยอย่างที่หนูบอกไปช่วงต้นคลิปนะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทนะคะ เลขไมล์ใช้งานมา เก้าหมื่น นะคะ พี่ๆกลางๆนะคะ ใช้งานมาไม่เยอะแล้วก็ไม่น้อยนะคะ พี่ๆกลางๆนะคะ สภาพสวยๆนะคะพี่ๆคันนี้นะ เดี๋ยวหนูนะจะพาพี่ๆไปดูรายละเอียดตัวรถไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ทั้งภายนอกและภายในนะพี่ๆเริ่มต้นนะคะที่ ไฟหน้ากันก่อนเลยนะคะ ไฟหน้านะคะพี่ๆเป็นไฟหน้าแบบ Multi Reflector นะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime แล้วเรียบร้อยนะคะ กระจังด้านหน้านะคะพี่ๆกันชนด้านหน้าสีดำสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆมาพร้อมกับป้ายทะเบียน สี่สี่หนึ่งเก้า นะคะพี่ๆเลขสวยนะ ต่อมานะคะพี่ๆเดี๋ยวมาดูกันที่ กันชนนะคะกับแก้มนะคะพี่ๆสภาพเนี่ยเสมอกัน นะคะ ขอบเสมอกันแบบนี้เลยนะคะพี่ๆสภาพสวยๆเลยนะคะ ต่อมาที่ล้อนะคะพี่ๆล้อนะคะเป็นล้อแม็กทูโทนนะคะพี่ๆล้อแม็กทูโทนขอบเอ่อขอบสิบหกนะคะพี่ๆล้อแม็กทูโทนขอบสิบหกแบบนี้เลยนะคะล้อสภาพสวยๆซุ้มล้อด้านในนะคะพี่ๆนี่ซุ้มล้อด้านในนะคะมีแต้มสี คิว ซี จากโรงงานนะคะ แท้เดิมโรงงานแน่นอนนะคะ พี่ๆดูได้เลยนะ สภาพสวยๆแบบนี้นะคะ ต่อมานะคะพี่ๆพี่ๆดูที่สันเหลี่ยมตัวรถนะคะ สันเหลี่ยมคมๆสวยๆชัดๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านข้างตัวรถนะคะพี่ๆไม่มีรอยลักยิ้มไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ สภาพสวยมากนะคะพี่ๆคันนี้นะ ต่อมานะคะดูที่กระจกด้านหน้ากันเลยนะคะ กระจกแท้เดิมโรงงานแน่นอนนะคะ พี่ๆมีสติกเกอร์โตโยต้านะ เดี๋ยวหนูให้พี่ดูเลยนะคะ ครบทั้งสี่บาน นะคะ ต่อมานะคะดูที่ กระจกด้านข้าง กระจกข้างนะคะพี่ๆเป็นบานพับไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวในตัวแล้วเรียบร้อยนะคะ พี่ๆดูได้เลยนะ รถคันนี้สันเหลี่ยมคมๆสวยแบบนี้เลยนะคะ ต่อมานะคะดูที่มือจับนะคะ มือจับเนี่ยเป็นสีเดียวกับตัวรถนะ มือจับสีเดียวกับตัวรถแต่ว่าแต่งสีโครเมียมเป็นสีโครเมียมตรงนี้ เนาะต่อมานะคะพี่ๆเดี๋ยวดูที่เสา A กันเลยนะคะเสา A พี่ๆดูได้เลยนะโครงสร้างตัวรถนะคะหัวน็อตเดิมๆไม่เคยขยับนะคะเสา B ก็เช่นกันพี่ๆดูได้เลยนะคะว่าน็อตเนี่ยแท้เดิมจากโรงงานไม่เคยขยับไม่มีรอยประแจไม่มีรอยขันไขนะคะพี่ๆแล้วหนูจะแกะ เม็ดอาร์คให้พี่ๆดูแบบนี้นะคะว่าสวยคมกลมทุกเม็ดแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเดี๋ยวหนูจะให้พี่ๆดูครบทุกสี่บานเลยนะพี่ๆจะได้มั่นใจนะคะว่ารถคันนี้เนี่ยไม่เคยประสบอุบัติเหตุพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคะไม่เคยชนหนักนะคะต่อมานะคะพี่ๆดูที่แผงประตูนะคะแผงประตูด้านข้างนะพักศอกเป็นหนังนะคะพักศอกหนังนะตัดสีครีมสภาพสวยๆแบบนี้นะคะพี่ๆเก็บกริบเลยคันนี้อย่างที่หนูบอกนะคะสติกเกอร์โตโยต้ามีครบทุกสี่บานนะคะ ฝั่งนี้ก็เช่นกันนะคะพี่ๆมีสติกเกอร์โตโยต้าครบทั้งสี่บานอย่างที่หนูบอกนะคะเดี๋ยวหนูจะแกะ กระดูกงูให้พี่ๆดูเม็ดอาร์คนะทั้งสี่บานเลยพี่ๆจะได้มั่นใจนะคะว่าพี่ๆซื้อรถกระเต็นเพชรยนต์เนี่ยนะคะได้รถคุณภาพเกรด A แน่นอนนะคะพี่ๆต่อมานะคะไปดูที่ด้านท้ายรถกันแต่ว่ามุมกล้องอาจจะไม่สวยนะคะพี่ๆเพราะว่ารถคันนี้เนี่ยจอดขยับยากนิดหนึ่งนะคะขออภัยพี่ๆด้วยจริงๆนะคะไฟท้ายนะคะพี่ๆเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะไฟท้ายคมๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆไม่มีรอยไอน้ำไม่มีรอยหินกระเด็นนะคะพี่ๆดูได้เลยสันเหลี่ยมตัวรถนะคะสันเหลี่ยมสวยๆแบบนี้นะคะพี่ๆด้านหลังนะคะมีเซ็นเซอร์มาให้ นี่นะคะพี่ๆมีเซ็นเซอร์มาให้สองปุ่ม นะคะมีสองเซ็นเซอร์นะคะพี่ๆด้านท้ายนะคะคมๆแบบนี้เลยนะ โลโก้โตโยต้านะคะยังอยู่คมๆแบบนี้นะคะพี่ๆต่อมานะคะดูที่ด้านในกัน นะคะพี่ๆดูได้เลยนะว่าด้านในเนี่ยกว้างขวางเก็บของได้เยอะแบบนี้เลยนะคะพี่ๆด้านล่างนะคะมาพร้อมกับ ล้ออะไหล่ให้พี่ๆแล้วนะคะมีล้ออะไหล่มาให้นะคะซีลทางมะพร้าวนะคะสีครีมแบบนี้นะคะพี่ๆแท้เดิมจากโรงงานแน่นอนนะคะพี่ๆซื้อรถกับเพชรยนต์พี่ๆมั่นใจได้เลยนะ ฝาท้ายนะคะพี่ๆพี่ๆดูที่หัวน็อตนะคะแท้เดิมจากโรงงานแน่นอนนะคะหัวน็อตไม่เคยขยับไม่มีรอยขันไขไม่มีรอยประแจนะคะพี่ๆ แท้เดิมโรงงานแน่นอนนะคะสภาพดีๆสวยกริบแบบนี้เลยนะคะพี่ๆด้านหลังนะคะมีไล่ฝ้ามาแล้วนะคะ นี่ นะคะพี่ๆดูสันเหลี่ยมตัวรถนะคะสภาพด้านข้างตัวรถแบบนี้เลยนะคะพี่ๆไม่มีรอยหลักยิ้มนะคะไม่มีรอยขีดข่วนนะคะพี่ๆสภาพเนี่ยสวยกริบมากจริงๆนะคะดูที่ห้องผู้โดยสารนะคะด้านในตัวรถนะคะพี่ๆเป็นเบาะหนังนะ เบาะหนังสีครีมนะคะพี่ๆเดินด้ายสีขาวแบบนี้นะคะไม่มีขาดไม่มียับไม่มียนนะคะพี่ๆสภาพเบาะดีแบบนี้เลยนะคะอย่างที่หนูบอกนะคะสภาพนางฟ้ามากๆนะคันนี้เบาะกว้างนั่งสบายนะคะพี่ๆต่อมานะคะเดี๋ยวหนูแกะกระดูกงูให้พี่ๆดูเลยนะคะพี่ๆดูได้เลยนะว่าสวยคมกลมทุกเม็ดแบบนี้นะคะพี่ๆมั่นใจได้เลยนะว่ารถคันนี้เนี่ยไม่เคยประสบอุบัติเหตุพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักไฟไหม้ไม่มีแน่นอนนะคะ ต่อมานะคะพี่ๆมาดูกันที่ ฝั่งคนขับนะคะมีสติกเกอร์ Toyota นะพี่ๆทุกบานจริงๆนะคะแท้เดิมโรงงานแน่นอนนะคะพี่ๆคันนี้สภาพสวยๆนะต่อมานะคะที่ห้องผู้โดยสารนะคะพี่ๆ เบาะนะคะเบาะคู่หน้านะคะเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะสภาพสวยๆแบบนี้นะคะไม่มีขาดไม่มียับไม่มีย่นนะคะพี่ๆสภาพกริบๆแบบนี้เลยนะคะได้พวงมาลัยนะคะเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะคะพี่ๆ ที่ดูได้เลยนะเชื่อมมีจอนะคะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ Apple CarPlay ได้เลยนะคะพี่ๆ แอร์นะคะเป็นแอร์ออโต้นะ แอร์นะคะเป็นแอร์ออโต้มีแอร์สี่ช่องแบบนี้เลยนะคะพี่ๆสภาพสวยๆแบบนี้นะคะเกียร์นะคะเป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะพี่ๆเบรกมือนะคะเป็นเบรกมือแบบก้านเนาะแล้วก็มีที่วางแก้วน้ำตรงกลางนะคะพี่ๆสภาพสวยมากนะคอนโซลนะคะพี่ๆคอนโซลสภาพสะอาดสะอาดแบบนี้เลยนะคะไม่มีรอยที่วางพระนะไม่มีรอยที่วางที่จับโทรศัพท์นะคะพี่ๆสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะ ต่อมานะคะดูที่ด้านบนเพดานรถนะคะพี่ๆด้านบนเพดานรถนะคะสะอาดนะคะไม่มีรอยหยันรอยเจิมนะคะพี่ๆนะตรงนี้คือสภาพเนี่ยกริปสวยมากจริงๆนะ ต่อมานะคะพี่ๆมาดูที่แผงประตูกันนะคะแผงประตูนะสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะกระจกนะคะออโต้ฝั่งคนขับหนึ่งบานนะคะพี่ๆเป็นพลาสติก อ๋อพักศอกหุ้มหนังนะพี่ๆขอขอโทษด้วยนะคะพักศอกนะคะเป็นหนังนะ สบายนะคะพี่ๆสภาพสวยนะคะ กริบกริบแน่นอนนะคะพี่ๆคันนี้นะคะต่อมานะเดี๋ยวหนูให้ พี่ๆดูอันนี้อ่ะ ทุกบานนะคะพี่ๆสวยกลมคมแบบนี้แน่นอน นะคะต่อมานะคะเดี๋ยวไปดูที่ห้องเครื่องกันนะคะแล้วอีกอย่างนะคะพี่ๆรถคันนี้นะคะเป็นปุ่ม push start แล้วนะคะ ใช้รีโมทเนาะไม่ต้องไม่ใช่แบบเบ้าไขแล้วนะคะพี่ๆต่อมานะคะเดี๋ยวไปดูที่โซนห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาค่ะพี่ๆ เดี๋ยวเรามาดูที่โซนห้องเครื่องกันเลยนะคะ เครื่องยนต์ตัวนี้นะคะเป็นเครื่อง วี วี ที ไอ นะคะพี่ๆ ต่อมานะคะดูที่แบตเตอรี่นะหนูเช็คเปลี่ยนใหม่ให้แน่นอนก่อนถึงมือพี่ๆนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ ดูสภาพห้องเครื่องนะคะพี่ๆ ห้องเครื่องแห้งๆแบบนี้นะคะ ไม่มีคราบน้ำมัน ไม่มีคราบของเหลวไหลเยิ้มนะคะ ห้องเครื่องแห้งๆสะอาดๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆ ต่อมานะคะดูที่น็อตนะน็อตคานข้างนะคะ พี่ๆดูได้เลยนะว่าน็อตแท้เดิมโรงงานแน่นอนนะคะ ไม่ไม่เคยขยับไม่มีรอยประแจ ไม่มีรอยขันไขนะคะ พี่ๆไล่มาได้เลยนะ คานข้างนะคะ คานข้างคานหน้านะคะ พี่ๆแล้วก็คานข้างฝั่งคนขับนะคะ พี่ๆดูหัวน็อตชัดๆได้เลยนะว่าน็อตแท้เดิมจากโรงงานนะไม่เคยขยับนะคะ ไม่เคยเปลี่ยนไม่มีรอยขันไข ไม่มีรอยประแจนะคะ พี่ๆสภาพสวยๆกริบๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆเชื่อถือได้เลยนะคะ ว่ารถเนี่ยคุณภาพเกรด เอ แน่นอนนะคะ ต่อมาที่ฝากระโปรงนะคะ พี่ๆฝากระโปรงด้านหน้านะ พี่ๆดูได้เลยนะคะว่าเม็ดสปอร์ตเม็ดองเม็ดอาร์ตเนี่ยนะคะ กลมคมแบบนี้นะคะ ทุกเม็ดนะไม่มีคดไม่มีงอไม่มีเบี้ยวนะคะ พี่ๆสามารถดูได้เลยนะคะ สติกเกอร์ยังอยู่ที่เดิมแท้เดิมโรงงานแน่นอนนะคะ มีแผ่นกันความร้อนนะคะ พี่ๆนี่นะคะ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆ ถ้าพี่ๆสนใจนะคะ พี่ๆสามารถติดต่อหนูได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า สาม สาม หนึ่ง หนึ่ง แปด นะคะ หรือว่า ไอ ดี ไลน์ P A N N E T C H A N O K อย่าลืมมีจุดด้วยนะคะ หรือนะคะ พี่ๆอยากเข้ามาดูรถคันนี้ตัวจริงนะคะ พี่ๆสามารถเข้ามาดูได้นะคะ ที่เต็นท์เพชรยนต์นะ ตั้งอยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง แยกมีนบุรีกรุงเทพนะคะ พี่ๆ พี่ๆสามารถโทรนัดหนูเนี่ยเพื่อเข้ามาดูรถคันนี้ตัวจริงได้เลยนะคะ อย่างที่หนูบอกนะคะ พี่ๆว่าคันนี้เนี่ยสวยคุ้มค่าคุ้มราคาประหยัดน้ำมันนะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ พี่ๆได้รถคุณภาพดีสภาพสวยกริบๆนางฟ้าสภาพนางฟ้าแบบนี้เลยนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคากับ สี่แสนหนึ่งหมื่น ที่พี่ๆจ่ายมาแน่นอนนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ พี่ๆเริ่มต้นผ่อนที่ หกพันเก้าร้อย เท่านั้นนะคะ ถ้าพี่ๆสนใจนะคะ อย่าลืมติดต่อหนูได้นะคะ ทางคอนแทคที่หนูให้พี่ๆไปนะคะ สภาพสวยๆแน่นอนนะคะ หนูรับประกันได้เลยค่ะพี่ๆ ถ้าพี่ๆสนใจนะคะ อย่าลืมติดต่อเซลล์สายป่านได้เลยนะคะ ถ้าพี่ๆดูคลิปนี้จบแล้วนะคะ หนูฝากพี่ๆนะ กดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ แล้วพบกันในวันพรุ่งนี้นะคะ ว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยหนูจะเอารถคันไหนรุ่นไหนนะ มานำเสนอพี่ๆนะคะ ฝากกดติดตามไว้นะคะ ถ้าพี่ดูจบแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้หนูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันในวันพรุ่งนี้นะคะ